สวัสดีจ้า สวัสดี FC ทุกทุกคน สวัสดีเช้าวันพุธนะจ้า มื้อนี้ป้าอ้อยลวกผักบุ้ง เอาไปกินกับน้ำพริกปลาร้ากับน้ำพริกปลากระป๋องนะจ๊ะ ผักบุ้งเก็บเมื่อวาน นี่แต่ยอดสวยๆ ลวกผักบุ้งกินกับน้ำพริก เมื่อคืนป้าอ้อยก็ลวกนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เชฟอ้วน เออบ่พรุ่งนี้แหละ มื้อแลง เชฟอ้วนจะผัดให้กิน ผัดผักบุ้งไฟแดงนะจ๊ะ ป้าอ้อยเอาเกลือใส่หน่อยนึงนะจ๊ะ พอให้มันมีรสชาติ ป้าอ้อยพลิกไปพลิกมาเพราะว่า มันอันนั้นนะจ๊ะ ต้มให้มันเปื่อยแหน่จักหน่อย เมื่อคืนนี้ก็ลวกบ่ค่อยเปื่อยปานใด ลวกแบบฟ้าวๆ ป้าอ้อยว่าถ้ามันบ่เปื่อยมันบ่แซ่บนะ <laughs> มันจะเหนียว มันเป็นผักบุ้ง ผักบุ้งแดง ผักบุ้งนาเนาะ ถ้าบ้านป้าอ้อยก็เอิ้นผักบุ้งนาเนาะจ้ะ สีแดงๆ ก็ไปอยู่บ้านป้าอ้อยก็จะปลูกอยู่ บ่เอาลงสระดอกจ้ะ จะปลูกเหง้ามันใส่ขี้ดินแล้ว ถ้ามันยาวเราจะให้มันเลื้อยลงไปในขอบสระเนาะจ้ะ ให้มันลงไปในน้ำ ป้าอ้อยเบิ่งเขาเจ้าปลูกแล้ว ป้าอ้อยเคยเอาไปโยนลงสระเป็นกระสอบนะจ๊ะ ตื่นเช้ามาบ่พอ 3 มื้อ 2 มื้อ เบิด ปลากิน มันก็เลยบ่อันนั้นจักเทื่อ บ่ป่งจักเทื่อเนาะจ้ะ ทีนี้ป้าอ้อยสิปลูกเอา ปลูกอยู่ริมสระแหละ แล้วให้มันเลื้อยลงไป สวยๆ กับข้าวของเราก็จะมีลวกผัก จิ้มน้ำพริกกับปลาต้มนะจ๊ะ เนี่ยตักผักออกจากหม้อก่อนจะแป๊บ ป้าอ้อยตักออกป้าอ้อยก็จะเอาไปแช่น้ำเย็นนะจ๊ะไปใส่น้ำเย็น ล้างน้ำเย็นด้วย นี่จ้าป้าอ้อยลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่กระปุกแล้วนะจ๊ะ ใส่กระปุกพร้อมเอาไปกินกับน้ำพริก แต่แซ่บบ่คะ กินนำกันกับป้าอ้อยเด้อ อันนี้ก็จะเป็นหอมผักชีนะจ๊ะใส่ต้มปลาของเฮาเนาะค่ะเนาะ หอมผักชีใส่ต้มปลา เดี๋ยวดูหม้อต้มของเรา นี่เนาะจ้ะ หม้อต้มปลา เชฟอ้วนต้มไว้ให้ป้าอ้อยแต่เมื่อคืนนี้เนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็จะมาอุ่นเอา ต้มปลานิล รสชาติอร่อยอร่อยเลยจ้ะแซ่บๆ ซื้อปลานิลมา1ตัวต้ม เมื่อคืน ก็เอาไปกินกับข้าวเช้าที่ทำงานนะจ๊ะ ต้มปลานิลหม้อเบ้อเร่อเลย แต่แซ่บบ่จ๊ะ น้ำต้มแซ่บแซ่บ ปลาสดเนาะจ้ะแบบเนื้อหวานหวาน ช้อนฟองมันออกก่อน ปลาต้มปลานิลต้ม อยู่บ้านป้าอ้อยเขาเจ้าเลี้ยงเลยจ้ะแต่เลี้ยงในแม่น้ำสงครามเนาะจ้ะ เลี้ยงในแม่น้ำสงครามปลาเนื้อหวานหวาน อ้าวแก๊สหมดแน่เลย เดี๋ยว ป้าอ้อยเอาผักหอมลงแล้วนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวแก๊สมันจะหมดแล้ว แก๊สเริ่มหมดแล้วเสียง ถือว่าประหยัดอยู่นะจ๊ะเพราะว่าปกติป้าอ้อยจะเติมแก๊สรอบ เดือนละครั้งแต่อันนี้ได้เดือนกว่าแล้วจะ2 เดือนละ แก๊สยังไม่หมด ป้าอ้อยเปลี่ยนหัวเนาะจ๊ะเปลี่ยนจากหัวธรรมดามาเป็นหัวฟู่พอเปิดเบาๆมันก็ฟู่แห้งแล้วจ้ะมันก็เลยเหมือนกับประหยัดลงไปได้เยอะมาก น่ากินบ่คะ ป้าอ้อยก็บ่ได้เบิ่งมือเลยเดี๋ยวนี้ ตาแซ่บบ่จ้า มากินนำกันเด้อค่ะ FC ทุกคน กับข้าวของเราวันนี้ก็มีต้มปลา ผักลวก น้ำพริกนะจ๊ะเนาะ แซ่บๆจ้ะ มื้อนี้คือสิบ่ตกแล้วนะจ๊ะ ป้าอ้อยแข่งฝนกลับห้องอยู่ตลอดเลย เดี๋ยวนี้ฝนมันตกแฮง ตกทุกวัน เรียบร้อยนะจ๊ะ ป้าอ้อยก็ได้ปิดแก๊สแล้ว ต้มปลาของเราบ่ใส่พริกเนาะจ้ะ ต้มแบบบ้านๆเฮาเนาะจ้ะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด มะขาม เกลือ ชูรสนิดหน่อย แค่นั้นนะจ๊ะ ต้มแบบบ้านๆ จะแซ่บมาก อร่อย กินนำกันเด้อจ้า FC ทุกคน อย่าลืมเด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อค่ะ ฮักน้อยๆ แต่ขอให้ฮักโดนๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวปีใหม่พ้อกันอยู่บ้านเฮาพุ้นละ ป้าอ้อยก็จะได้กลับไปอยู่บ้านแล้วเนาะจ้ะ ปีใหม่เนาะจ้ะเนาะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ รีบอาบน้ำไปทำงานก่อน <laughs> สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย